ทีนี้เรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่ง ที่เขียนอยู่ในกฎหมายปีสามห้าคือเรื่องนี้ครับ เขากำหนดว่าโรงงานทุกโรงงานนะ คุณต้องสำรวจ โรงงานคุณอะว่ามีศักยภาพหรือมีโอกาสในการทำ มาตรการอนุรักษ์พลังงาน หกข้อนี้หรือไม่ เป็นขั้นต่ำเป็นขั้นต่ำที่เขาบอก โอเคไหมครับมีเรื่องอะไรมั่ง ปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้นี่เช่นยังไงมั่ง สมมุติเตาเผาคุณ เฮ้ยคุณเรียนเรื่องนี้มายังนะ Air Fuel Ratio อะไรเงี้ย เรียนยังมันไม่รู้ไม่แน่ใจอยู่อยู่ใน Power Plant ก็มีเอ้ยโทษโทษ Thermo สองก็มีมั้งหรือ ไอ ซี อี ก็มีมั้งเรื่องเรื่อง Air Fuel Ratio อย่างเงี้ย มันก็ใช้กับเตาเผากับ boiler เหมือนกันนะ เช่นคุณอาจจะต้องไปจูนว่าเฮ้ยเติมน้ำมันเยอะไปเปล่าวะเติมอากาศเข้าไปเยอะไปเปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับอ่าคุณก็ต้องไปจูนตรงนั้นด้วย นึกออกไหม ววิธีลูกทุ่งที่คนโรงงานเขาดูกันคุณคุณรู้ไหมเขาดูกันยังไงอ่ะ ใส่เชื้อเพลิงเยอะไป ควันจะออกมาเป็นไง เออมันจะดำใช่ป่ะมันจะมีเขม่าถ้าใส่อากาศเยอะไป ควันมันจะขาวหน่อย เขาดูกันอย่างนี้จริงๆนะ เออประมาณนี้นะแต่ว่า เรามีเครื่องมือวัดนะเราคำนวณได้นะไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรนะผมลืมไปแล้ว มันจะมีจุดที่เหมาะสมใช่ไหม stoichio อะไรสักอย่างอ่ะมีมีศัพท์คำนี้ป่ะ stoichiometric อะไรสักอย่างอ่ะ ที่เป็นจุดเหมาะสมที่คุณต้องเผื่อไว้นิดนึงอ่ะมี excess oxygen นิดนึงอะไรเงี้ย นี่เราเรียน กันมาจริงป่ะเนี่ย ไอ ซี อี เนี่ย อ่ะปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้คืออะไรประมาณนี้นะ ป้องกันการสูญเสียพลังงานนี่เช่นอะไรมั่ง เตาเผา boiler คุณหุ้มฉนวนไหมใช่ไหมคือเรื่อง heat loss ที่คุณว่านี่แหละถูกไหม ไอเสียที่คุณปล่อยทิ้งสู่บรรยากาศอุณหภูมิมันสูงอยู่เนี่ย คุณไปคุณเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไหมอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่อันนี้น่าจะเน้นเรื่องนี้มากกว่าเน้นเรื่องฉนวนเป็นหลักป้องกันการสูญเสียพลังงาน โอเคไหมครับ เวลาคุณคำนวณว่า boiler ลูกหนึ่งสูญเสียพลังงานเท่าไหร่เนี่ยคือ heat transfer ที่คุณเรียนมาแหละ ถ้าเกิดเป็นเตาเปลือยๆเลยไม่หุ้มฉนวนเนี่ย ผนังมันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ รอบๆลมพัดเท่าไหร่เงี้ยคุณก็คำนวณพวก ค่า H ของ convection อะไรเงี้ยคุณคำนวณพวก radiation ที่เกิดจากความร้อนสูญเสียจากการแผ่รังสีอะไรเงี้ยด้วย พอคุณหุ้มฉนวนไปปุ๊บผิวนอกลดอุณหภูมิลงเหลือเท่านี้ งั้นความร้อนสูญเสียเท่าไหร่สองตัวลบกันก็เป็นความร้อนที่คุณลดได้จากการ อะไรนะหุ้มฉนวนใช่ป่ะแล้วคุณก็คำนวณย้อนกลับว่าแล้วพลังไอพลังงานเชื้อเพลิงที่คุณป้อนเข้าไปอ่ะ ลดลงไปได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยหลักการก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคไหมครับ อันนี้ทำอะไรเอ่ย อันนี้ภาษาเขาก็จะเรียกว่าเป็น heat recovery ใช่ไหม heat recovery คือการเก็บกลับความร้อน เช่น ไอเสียที่คุณปล่อยออกไปยังมีอุณหภูมิสูงอยู่ใช่ไหมเช่นเมื่อกี้แก๊ส turbine อ่ะอุณหภูมิอาจจะยังเป็นพันกว่าอยู่อย่างเงี้ย แทนที่คุณจะทิ้งพันกว่าไปสู่สิ่งแวดล้อม คุณก็เอาพันกว่านั้นน่ะกลับมาใช้งานก่อน คุณจะเอามาใช้อะไรได้บ้าง เอาไปให้ความร้อนในอีกวงจรหนึ่งเช่นวงจรไอน้ำแบบที่บอกที่ใน cogen ก็ได้ คุณจะเอาไอเสียตรงนั้นไปเข้า heat exchanger ตัวหนึ่ง แลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำที่จะป้อนเข้า boiler ก็ได้ นึกออกไหมครับ ในวงจรแรงกินน่ะ น้ำที่คุณป้อนเข้า boiler อ่ะคุณปั๊มใส่เข้าไปใช่ป่ะ อุณหภูมิมันอาจจะอยู่ประมาณสิ่งแวดล้อมธรรมดานี่แหละ สามสิบ องศาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าน้ำร้อนที่เข้า boiler มันร้อนขึ้น คุณได้ประโยชน์ยังไงครับ คุณก็ลดเชื้อเพลิงที่จะเผาที่ boiler ได้ใช่ป่ะ แล้วทำไงให้น้ำมันร้อนขึ้นแบบฟรีๆได้ ก็นี่ไงความร้อนทิ้งที่ไอเสียของ boiler นั่นแหละ จับมันมาให้ความร้อนน้ำก่อนที่มันจะป้อนเข้า boiler อย่างนี้เขาก็ไปเข้าตัว heat exchanger ตัวหนึ่งใช่ไหมเอาไอเสียมาอุ่นน้ำโอเคไหมครับ ตรงนั้นเขาก็จะมีศัพท์อะไรของเขาอยู่นะ เป็นตัวอ้าวนี่นึกไม่ออกแล้วเนี่ย จะนึกคำศัพท์ให้ฟังนึกไม่ออกแล้ว มันมีชื่อเฉพาะของมันอยู่ไอตัวเนี้ยนะครับ หรือเอาใหม่ แทนที่คุณจะอุ่นน้ำป้อนเข้า boiler คุณเอาไปอุ่นอากาศป้อนเข้า boiler ได้ไหม ถ้าอากาศที่ป้อนเข้า boiler เพื่อเอาไปเผาไหม้กับเชื้อเพลิงมันอุ่นขึ้นหรือร้อนขึ้น คุณก็ลดเชื้อเพลิงได้เหมือนกันนึกออกไหมครับ คุณก็ไปเข้า air to air heat exchanger ตัวหนึ่ง เอาไอเสียวิ่งไป เอาอากาศวิ่งสวน แล้วคุณก็เอาอากาศร้อนป้อนเข้าห้องเผาไหม้คุณก็ประหยัดเชื้อเพลิงได้เหมือนกัน นึกออกไหมครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้อะโรงงานคุณจะมี boiler หรือไม่มี boiler อะกฎหมายบอกว่าคุณต้องดูมาตรการนี้ด้วยนะ โอเคไหมครับ เปลี่ยนไปใช้พลังงานอีกประเภทหนึ่งอะยุคแรกๆในการทำอนุรักษ์พลังงานเขาจะฮิตกัน เดิมคุณใช้น้ำมันเตาเกรด A คุณเปลี่ยนไปใช้น้ำมันเตาเกรด C แทนได้ไหม มันถูกกว่า แต่ข้อเสียของเกรด C คือมันหนืดกว่า พอหนืดกว่าปุ๊บแปลว่าคุณต้องไปทำระบบอุ่นน้ำมันเตาก่อนที่จะป้อนเข้าห้องเผาไหม้ อุ่นน้ำมันเตาเพื่อให้มันหนืดน้อยลง เวลามันเข้าหัวฉีดเชื้อเพลิงมันจะได้ฉีดได้ ไม่งั้นหัวฉีดก็ตันหมด นึกออกไหมครับ หรือว่าไม่ใช้น้ำมันเตาได้ไหม ไปใช้แก๊ส แอล พี จี แทน แล้วคุณก็ไปนั่งคำนวณต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกับเชื้อเพลิงที่คุณประหยัดได้อะไรเงี้ยว่ามันตรงไหนเป็นจุดคุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ ก็นี่คือเรื่องเปลี่ยนเชื้อเพลิง เปลี่ยนประเภทเชื้อเพลิง ตรงนี้คืออะไร ปรับปรุงการใช้ไฟฟ้า ลด power factor เมื่อกี้สามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าเมื่อกี้ที่คุณดูอะ ทำไงให้ theta มันเล็กลงอะ นึกออกไหม ถ้าโหลดโรงงานคุณมันเป็นโหลดมอเตอร์เยอะๆเป็นโหลดขดลวดเยอะๆเนี่ย มันก็จะถ่าง power factor คุณให้มันใหญ่ขึ้น วิธีแก้คือคุณต้องไปเอาโหลดที่ตรงข้ามกับโหลดขดลวดหรือโหลดแม่เหล็กอะ ซึ่งไอสิ่งที่ตรงข้ามกับโหลดขดลวดหรือว่าโหลดแม่เหล็กเนี่ยก็คือตัวเก็บประจุหรือ capacitor คุณก็ต้องเอา capacitor มาติดใน ในระบบคุณอ่ะ มันก็จะดึงให้ power factor คุณเล็กลง อะไรอย่างเงี้ยนะ ลด peak นี่เข้าใจได้ไหม ค่าไฟเก็บคุณสองอย่างนะ หนึ่งคือเก็บค่าพลังงานที่ใช้ใช่ไหมใช้ไปกี่กิโลวัตต์อาร์เขาเก็บคุณใช่ไหมแล้วมันเก็บค่า peak ด้วยนะ ถ้าเครื่องจักรคุณกินพลังงานสูงๆอ่ะกินกิโลวัตต์สูงๆอ่ะเขาก็ยิ่งเก็บตังค์คุณแพงนะ โอเคไหมทีนี้ peak สูงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจังหวะไหน ก็จังหวะที่คุณสตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทเครื่องจักร คุณพอมีความรู้ไหม เวลามอเตอร์สตาร์ทเนี่ย กระแสมันจะกระชากขึ้น สามเท่าสี่เท่าห้าเท่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นมาตรการหนึ่งที่เขาฮิตทำกันก็คือ เหลื่อมเวลาการสตาร์ทเครื่องจักร นึกออกไหม เอ่อแทนที่คุณจะสตาร์ทเครื่องจักรพร้อมๆกันแล้ว peak มันกระโดดตึ้มขึ้นไปแล้วคุณก็เสียตังค์สูงๆเนี่ยคุณก็สตาร์ทเครื่องนี้แล้วคุณก็รอสักพักหนึ่งแล้วคุณก็ค่อยสตาร์ทอีกเครื่องหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าทำได้นะ นึกออกไหมครับ peak มันก็จะค่อยๆเกลี่ยๆกันไป แต่มันก็จะมีเทคนิคปลีกย่อยอีกนะ คือถ้าคุณจะเหลื่อมกันคุณต้องเหลื่อมเกินสิบห้านาทีนะ ไม่ใช่ สิบห้านาทีเกิดจาก วิธีการคำนวณ peak ของการไฟฟ้า อ่ะ คุณนึกภาพตามผมนะ มิเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านเราเออไม่ใช่นี่หน้าโรงงานเราอะ เวลามันจับอะมันมันเวลามันหมุนหมุนเนี่ยมันหมุนตามพลังงานนะมันไม่ได้หมุนตาม peak นะ ใช้พลังงานเยอะมันก็หมุนเร็วใช่ไหมใช้พลังงานน้อยมันก็หมุนช้า ทีนี้มิเตอร์ตัวนี้มันวัดได้แต่พลังงานถามว่าแล้วการไฟฟ้ารู้ได้ไงว่า peak เราอะเท่าไหร่ เราก็กลับมาที่ basic พลังงานคือกิโลวัตต์อาวใช่ไหม พลังงานเกิดจากอะไรนะ กำลัง คูณกับเวลาใช่ไหม การไฟฟ้าอยากได้ตัวนี้ไปคิดตังเราใช่ไหม ถูกป่ะ แต่มิเตอร์หน้าหน้าโรงงานมันวัดตัวนี้ได้ใช่ไหม ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาจะหาตัวนี้ได้ไงวะ เขาก็ เอาเวลาไปหาร ทีนี้วิธีเอาเวลาไปหารเขาทำยังไง เวลามิเตอร์กวาดไปใช่ไหมสิบห้านาทีมันก็จะบันทึกพลังงานไว้ค่าหนึ่ง สิบห้านาทีบันทึกพลังงานไว้ค่าหนึ่ง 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 สิบห้านาทีแรกได้พลังงานเท่าไหร่มันจับหารสิบห้า นึกออกไหมหารสิบห้านาทีมันก็ได้กิโลวัตต์ออกมาใช่ป่ะ อีกสิบห้านาที วัดพลังงานได้เท่าไหร่จับหารสิบห้านาทีก็ได้พีคมาอีกค่าหนึ่ง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะคำนวณค่าพีคมาได้สี่ค่า นึกออกไหมแล้วเขาก็เก็บอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆในรอบหนึ่งเดือนน่ะ กิโลวัตต์ตรงไหนสูงสุดก็เอาตรงนั้นไปคิดตังค์ อย่างนี้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาตรงเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณจะเหลื่อมเวลาในการสตาร์ทเครื่องจักร ถ้าทำได้คุณต้องเหลื่อมให้มันเกินเท่าไหร่ สิบห้านาทีไม่งั้นคุณก็โดนพีคเดิม นึกออกไหมครับมันก็จะถูกถูกเก็บช่วงเดิมไปคำนวณพีคอะ เก็ตไหม ต้องใช้ความรู้รอบตัวเยอะไหม มันแค่ไม่รู้อะไอผมนี่พูดเหมือนเก่งอะ ไม่ใช่ผมผมรู้ก่อนคุณแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ นี่เดี๋ยวก็แบบคือนี่กลัวคิดมากไงช่วงนี้ต้องห่วงนักเรียนหน่อย นโยบายมหาลัยบอก student first เราก็ต้องห่วงนักเรียนหน่อย กลัวมันจะแบบโอ้โหนี่เราต้องรู้ไฟฟ้าเยอะอะไรขนาดนี้เหรอ เออมันต้องรู้แหละแต่ว่า แต่ว่ามันลำบากเกินไปไหมไม่หรอกก็ผมยังจำได้เลยเนี่ย ความจำผมก็เสื่อมไปเยอะแล้วเนี่ยยังจำได้อยู่เลยก็แปลว่าคุณความจำกำลัง fresh fresh อยู่อย่างเงี้ยก็จำได้อยู่แล้ว อันนี้คืออะไร เครื่องจักรประสิทธิภาพสูงคืออะไร เดิมฉันใช้มอเตอร์ธรรมดาประสิทธิภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะถ้าเกิดเรามอเตอร์เราอยากจะเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงประสิทธิภาพขยับเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันจะคุ้มไหมในการลงทุนอะไรเงี้ยดูอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมครับ คือความประหลาดที่ผมประชดไปเมื่อกี้ก็คือ ไม่ว่าโรงงานคุณจะทำหกข้อนี้ได้หรือไม่ได้นะเวลาคุณทำรายงานส่งอ่ะ คุณต้องเขียนลงไปด้วยนะ หก หกอันนี้คุณต้องเขียนลงไปเป็นอย่างน้อยนะครับคือเขียนลงไปว่ามาตรการนี้ฉันดูแล้วนะ แต่ไม่มีศักยภาพที่จะทำ คุณเข้าใจผมป่าวะคือคือโดยปกติคือถ้ามันทำไม่ได้เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเขียนอะไรใช่ไหมล่ะเราก็ไปเขียนมาตรการที่ที่ทำได้แล้วก็เขียนรายงานส่งไปใช่ไหม แต่นี่เขาบอกว่าหกอันเนี้ย ทำได้ไม่ได้คุณต้องเขียนลงไปในรายงาน ทำไม่ได้คุณก็ต้องเขียนลงไปว่าฉันทำไม่ได้ โอเคป่ะ ผมกำลังประชดให้คุณดูว่ากฎหมายไทยมันชอบเขียนแบบนี้ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคืออะไร แผนยุทธศาสตร์ของประเทศเอาจับยัดเข้าไปในรัฐธรรมนูญ คุณเข้าใจความเหมือนของตรรกะอันนี้ไหม รัฐธรรมนูญมันควรจะเป็นแนวทางกว้างๆใช่ป่ะ แล้วมีกฎหมายลูกมารองรับใช่ไหม เพราะกฎหมายลูกแก้ไขง่ายกว่าใช่ป่ะ ถึงเวลาสถานการณ์โลกเปลี่ยน คุณต้องปรับแผน ก็จะได้ปรับง่ายใช่ไหม ไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ คือแก้เฉพาะกฎหมายลูก เข้าใจผมป่ะ ตรงนี้เหมือนกัน เขาเอาหกข้อนี้ไปเขียนไว้ในพระราชบัญญัติเลย ว่าโรงงานจะต้องดูหกมาตรการนี้เป็นอย่างน้อย นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นโรงงานทำยังไงได้อะ ถึงฉันไม่มีศักยภาพในการที่จะทำมาตรการใดมาตรการหนึ่งฉันก็ต้องเขียนลงไปใช่ไหม เพราะรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าฉันต้องดู นึกออกไหมครับ เล่าให้ฟัง มันจะโยงเข้าการเมืองนิดหน่อย แต่ แต่กฎหมายบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีห้าสิบละ จะไม่รู้เกิดทันยุคห้าสิบป่ะ ที่เหลืองแดงดีเบตกันว่ารับไม่รับอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้ยช่วงนั้นผม ผมเอา ผมอ่านทั้งเล่มเลยนะ รัฐธรรมนูญนะ อ่านอยู่สามวันน่ะ อ่านแล้วก็ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่ามัน มันแย่อะ ผมก็เลยออกไปกาไม่รับอะไรเงี้ย นึกออกไหม ช่วงนั้นมันกระแสมันรุนแรง ไม่รับเพราะอะไรเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องแบบนี้แหละ มันเอาสิ่งที่ควรจะเขียนไว้เป็นกฎหมายลูกอ่ะ เช่นแผนยุทธศาสตร์ของประเทศอ่ะ มันไปยัดใส่รัฐธรรมนูญนะ ไปยัดทำไมอ่ะ นึกออกไหม รัฐบาลแต่ละชุดขึ้นมาเขาก็ต้องดูสถานการณ์โลกใช่ไหม แล้วก็ปรับแผนได้ทันสถานการณ์ แต่พี่เล่นแบบไปยัดใส่รัฐธรรมนูญ ไม่ทำก็ผิดกฎหมายอะไรเงี้ย นึกออกไหม ก็ ก็เล่าให้ฟังว่าวิธีเขียนกฎหมายแบบนี้ไม่ค่อยดีหรอก เนาะ โอเคไหมเนี่ย เดี๋ยวหาว่าเข้าการเมืองอีก